วันนี้เราจะมา unbox รองเท้าแตะคู่ใหม่ในรอบ 5 ปีของผม นั่นก็คือ KITO X SNM ก่อนจะมาเป็นรองเท้าคู่นี้ นี่คือรองเท้าแตะอายุ 5 ปีของผมนะครับ มูลค่า 30 บาทเท่านั้น ซึ่งคู่นี้ใช้งานมันมาอย่างยาวนานมากๆ จนกระทั่งไปเจอกับคอลเลกชันหนึ่งของ KITO ที่ออกมา collab กับ SNM ซึ่ง นี่เลย SNM เนี่ย ชื่อเต็มๆของศิลปินท่านนี้เขาก็คือ Stupid Noob Max เป็นศิลปินที่มีลายเส้นสุดกวนโดนใจวัยรุ่น เริ่มกันที่รอบกล่องก่อนเลยนะครับ รอบกล่องเนี่ยก็จะมีโลโก้ที่เป็น KITO X SNM มากับลวดลายกราฟิกตัว Baby Boy นะครับที่เป็นตัวขึ้นชื่อของศิลปินท่านนี้ ตัวดีไซน์ของกล่องเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ของลายเส้นของศิลปินท่านนี้นะครับ และด้วยสีสันเนี่ยตัวคอลเลกชันนี้มีทั้งหมด 3 สี มาเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า แทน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  ในกล่องก็เหมือนลักษณะรองเท้าทั่วไปนะครับ ที่จะมีกระดาษห่อมาให้1ชั้นหนึ่งเอาไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่า ฟับก็ให้ นี่โอ้โห และนี่แหละครับคือสีที่ผมเลือกมาเป็นสี พื้นสีเขียว แล้วก็ตัว ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ มาด้วยลวดลายกราฟิกของ ศิลปินท่านนี้ดูสิ หน้าตากวนเอาเรื่องเลยไหมล่ะ เนี่ยโอ้โห มีรายละเอียดก็จะมี LR ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตัวส้นเนี่ยก็จะมี KITO ด้วยลักษณะของฟอนต์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นลายเส้นของศิลปินท่านนี้นะครับ สวยมากเลย ด้านข้างก็จะเป็น KITO นะครับ KITO ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ SNM นะครับ สีสันสวยถูกใจมาก แต่ขอบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เนี่ยเสียตังค์ซื้อมานะครับ เพราะว่าโดนใจจริงๆ ไม่ได้สปอนเซอร์นะ ลืมบอกไปเลยรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ชื่อรุ่นว่า Dance นะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมของยี่ห้อ KITO ซึ่งตัววัสดุเนี่ยทำจากโฟมพลาสติก EVA ซึ่งเป็นพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทนความร้อนใช้เป็นฉนวนความร้อนได้เลย แถมรองรับแรงกระแทกได้ดีอีกต่างหาก ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีทำเป็นร่องสำหรับกันลื่นนะครับ แต่ว่าก็จะมีดีไซน์เนาะ First impression เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจ เพราะว่าเป็นคนชอบของที่สีสันประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ ตัวดีไซน์ของ character เนี่ยให้ความรู้สึกกวนๆทุกครั้งที่ได้มองเลยรู้สึกว่าแบบใส่แล้วสนุกดีอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลองใส่แป๊บหนึ่ง โอ้สนุกจังโว้ยสนุกสนุก เอาล่ะหลังจากที่ไปลองใส่มาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่รองเท้าที่นุ่มแต่ใส่สบายคือด้วยความที่ตัวพลาสติกเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้แข็งกระด้างผิวสัมผัสมันเนี่ยไม่ลื่นใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ารองรับแรงกระแทกได้ดี แต่ว่าก็มีความแข็งแรงมีความยืดหยุ่น เรียกได้ว่าโอเคเลยเอาเป็นว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าใส่แล้วเนี่ยค่อนข้างมั่นใจไม่ได้เป็นรองเท้าแบบที่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันนุ่มผิวมันจะต้องทนุถนอมต้องระมัดระวังมันมากครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเสียดายลายกราฟิกสวยๆอันนี้นะ มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีราคา390 บาทรวมค่าจัดส่งก็ประมาณ400นิดหน่อยในราคาเท่านี้เนี่ยได้รองเท้าคุณภาพแบบนี้แถมได้ดีไซน์สวยๆจากศิลปินถือว่าคุ้มค่า แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันดูน่ารักเกินไปอ่ะ ไม่กล้าใส่ลุยอ่ะ สรุปก็คู่นี้เหมือนเดิมแหละ จบ